สบายดีทุกคนมื่อนี้ก็อยู่กับน้องลี่อีละทีิปอันคลิปนี้อยู่ลองสารคือเก้าบมีเอ,อือยเอ,อือยบเดมาเมื่อนี้สิมาเบิ้งแม่เฮ็ดอันนอทงไว้อันกินไว้กินยามแรงเพราะว่ายามแรงมนันอันบ่ค่อยมีนอกออกฝอนบบตกแล้วก็เลยอันเฮ็ดนอทงไว้อย่าไปเบิ้งเลย นี่อันนี้กระนอธรรมดาแหละนอโซดนอโซดเอามาจากธรรมชาติอันนี้นอปลูกนี่นอปุ๊กหก่กระมีได้ฮั่นดิยังฮั่นแต่อันนี้ยามแรงมันกะออกอยู่นะออกน้อยนึงพอได้กินนี่อันนี้เฮดเป็นเทรกิทแหนะชิคายะยนี้นะ <laughs> แม่สิขายเอาเงินงนี่นะ เคยเคยเจะเพื่อลองซื้ออันนี้ก็แม่นเอื้อเอื้อกกเห่าเอามาเอาื้อกกแปลคนไทยเอินว่าอันพี่อันเดอพี่สาวอ่ะอโบุ้งคือกันแหละ<ม>นี่ที่อเอาใส่ใส่ถุงเนี้ยนี่นี่ถุงลักกันนึ่ง,ะะน,งนี่รักกันกนึ่งนึ่งแล้วล้ะกะันสูดนในเบิ้งนึ่งแล้วแล้วก็ซีเอาอีหย่างมามัดแล้วก็เอาไปห้อยไว้ตาอันนี้แหละ ไปตามอันนี้ตามงานตามงานนี้บอนแด็กบุษงนี่แต <บน S 1> ่แม่จะชี้เสียซ้าใหา้ืบอสไ่ได้เห็น <c oughs> เอาตัวอาน,นั้นมาเบิ้งไว้เอาตัวอาน,นั้นมาเบิงเ้งไว้เอามาถ่ายเลยนี่อันนี้ตัวที่ยังไม่ได้ล้างตัวนี้กันล้างเรีบเยบร้อยจัดเสื้อถุงส์มอแล้ว เบมันเป็นแล้วเด็ดเป็นเพื่อคิดแล้วนีบไปเฮียนเ่น้ำมันลดฟูเฟอร์กินซื้อขนมขจี้กินซาลาดเดอ,อเอาเงินทุกเมือ่นอนอนมัง่งเบอ้งดนี่อันนี้ก็เป็นมอ้อที่เกีเ่ยมใบ ตุมน้ำไว้แล้วก็เอาตัวนี้มาตั้งใส่นี้เลยแล้วกันนึ่งประมาณดุนบอกนึ่งนี่30นาทีสอห้านาทีนึ่งประมาณ30มสิบหรือสอห้านาทีกะวัสิได้จากถุงสิบไปนี่ทุกคนอันนี้้ยนี่ตัวอันนี้กเ็เแมน มาจากนอนน่แหละนี่อยู่ของนอน <c oughs> ดูอ<ๆ>ุ้ยนี่นี่นี่มันจะอยู่ในนอนอที่เนาแม่นหรออ,นนอันนี้เอือยเอามาให้เอามาให้เอือยเป็นผู้ไปเอาน่อย่งยางเป็นศิษย์สงกับปาะนะนี่แค่ไ <c oughs> อันนี้กับโบเคยเห็ดจากเทือกลองสี่มือเอามาลองเบึง้งสี่มือก็ถือว่าร้อยเลยแหละเนี่ยแม่ก็สร้างพวกแหงนี่ <c oughs> แม่สร้างมาจะโดดลลางประเทศเพราะว่าบมักนอถุ่มเนาะวันนี้เล่สิลองเที่อันนี้ปะไว้ได้ประมาณปีหนึ่งสองปีพ่นว่า <Yeah. S 1> ปีเดียวเนาะปะไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วก็เอามาแกงกินธรรมดานี่หลกงแกงผ้าเนี่นะแกง เดือนห้าเดือน4ี่จะแกงเดือนนี้ก็ได้ละเฮ็ดแล้วละนะมันเวลาเฮ็ดแล้วเวลามันเป็่นแล้วก็ซีอ้อนกว่านอ,กอปกติแ้วแตว่ความมักของแต่ละคนต่อแล้วต่อแล้วมันยุบจ้องลินมหนลูกไปแม่ไปไปคุณนะไปหนอกบ้ามีลาย คือเมครูพูดได้เหมือนส่วนใหญ่นูดได้หนิไงเพลวาวแล้วมันเกลิ่นเต็มครูฮันที่ทุกคนคุณเอเลยไปเอาอยู่ไฮตัวนั้นนี่เยสิทายให้เบิรงเลยโอเคนะเห็นยุกเจอามาข้างนอกนั่นแม่นะจำแม่จำแม่ลูกมาเล็นของลูกไว้นี่เอเลยไปเอานี่เลยไปเอาอยู่ไฮตัวนั่นแหละนี่ให้ของเราเองที่อันให้ตัวนี้ที่อันเอื้อย เอารถไปรีวิวนั่นเองไปกับไอ้ไงและกาเห็นเห็ดพวกแม่นยูไฮตัวนี้แหละทุกคนนี่ยูเฮงนันก็จะเลี้ยวไปได้เห็นคือกันนี่ฟิวตอนแรงนี่มาไม่ได้เปิดเดนมาคันอยู่นี้ไปไอมธรรมชาติบ้านนานนะจ๊ะ <c oughs> <c oughs> นี่นี่ก็แม่นมักยมอยู่ใกล้ๆเหือนเขาโอ้ยนี่ก็เป็นเครือมากไม้ป้ามาพูกไว้นะเหืันมันจะมีมากอยู่เด้นี่มากมัน ยูแบบธรรมชาติเลยทุกคนโอ้มันตายได้เขานี่นะเอ้ยเดินละเห็นมันยูนี่ต้องมุ้นแลวนะมันตานี้น่ะนี่ ใส่แล้หมใส่แล้หมแต่มันกัดมือบบจับอารมคลิปนี้กับซีจบแต่เพียงเท่านี้แหละเพราะว่ามันน้อยเด้อล่ๆแล้วก็เฝ้าไปของเหยียดเด้นี่ก็คือสิไว้เห็ดมือแรงออรถเชิญนี่นะเดี๋ยวจักน้อยสิทายขั้นตอนการนึ่งให้แล้วก็จบคลิปเลยทุกคนแล้วสิพาไปเบิ้งวิวตอนแรง นี่ก็เป็นวิวยุคข้าง,างเหงอนเฮาเองนั่นก็เป็นหนองปลานี่อเวทใกล้สิตกละนี่งามงามขนาด นี่ก็แเม็นธรรมชาตรคร้างงานนั่นเองนี่โอ้ยอวยอวยยายานี่เมงไม้มย,ยังงต่อมอยู่เลย มาซาดแท้เทอันนี้นะบ้านนอกขนาดนี่นี่ก็เป็นต้นมะฮู เป็นลายคณะมีลายงาอีกอนี่ซุ่มอันต้นไผ้อยูง่งงานเหานี้ตัวน,นี้แล้วก็ยูพุ่นก็มีเด้ปลายมันอยู่ัทุกคนมีปลายมัน งามมาแล้ววะนี่ทุกคนตอนนี้ก็สิแล้วละบ่มาติบุขุยนี่ขึ้นขุยมาแล้ววะนี่จ้ะแค่นี้นเอน้ำกำลังฟูดเดือดเลยนี้แล้วนึ่งเลย่ะนึ่งแบบปรุงมาจะค่อยมัดบอ๊ะเดี๋ยวสิไปลวเย็นละป้าให้มันเย็นยังมัดว่ะบพรปรุงมาแล้วมัดเลยอ่ะมันเย็นไหมกระเบื้งเป็นเอ๊ะอันทำมัดแล้วทำยอกเฮียงเดียวเลยว่าเราว่าเอาไปใส่ไปซื้อละว่ะ คนตอนนี้ก็แววเฮียนมาละนี่หน้านตามันตอนตุ่มแล้วนี่จะแด,ดงๆน้อยนึงนี่หอนได้นี่มก็มีสัญญาก้มียาเอ็นเอ็นแนวนี้เดี๋บอกดินี่ก็ะหอ,อน,น,นให้มันออกเหงอแบบนี้นี่แล้วจังติ โันหเป็นบ่คันบ่เป็นแล้วมันสีน่าสีดำเนาะนี่นี่มันเป็นวมันามันน้เหตดแต่นี่วะเลยสิบส่งนะเอาไว้สิบไม่ตนแหละไปละะกีไปปะไวสิประมาณนี้หลตาม เสื้อฝางมัดกินเลยไหมสิกินเสื้อฝางมาดูเสื้อฝางจะเอ็ดแบนืน,น,แบนี้ไว้นี่เป็นบวงกินแล้วไหม

จับอยู่ดีดจะไปเอชจะเจะต่มโตเลยทุกคนเม่อมังม่อมังฟาบันขึ้นมาเนึ่งี่กันมาดี่นี่มามา,มาโอเคทุกคนกับประมาณนั้นแหละวิธีเฮ็ดนอถุงของเหาถ้าไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วก,กาที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิง่งเบอ่อแจ้งเตือน 拜拜，拜拜。